จะเล่าอะไรให้ฟังนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสมัยท่านอิหม่ามมาลิกอิหม่ามมาลิกเป็นนักฟิกคนที่เท่าไหร่ครับ อิหม่ามมาลิกเป็นนักฟิกนักนิติศาสตร์ islam คนที่สองอิหม่ามอบูฮานิฟะห์อิหม่ามมาลิกอิหม่ามชาฟีอีอิหม่ามชาฟีอีเป็นลูกศิษย์ของอิหม่ามมาลิก และก็อิหม่ามอามัด ขณะที่อิหม่ามมาลิกกำลังนั่งสอนอยู่ที่มัสยิดนบีที่มะดีนะห์นะครับ ก็ปรากฏว่า สอนอยู่ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเต็มไปหมดก็นั่งฟังอิหม่ามมาลิกก็สอนเรื่องหะดีษอยู่ ในขณะที่สอนอยู่ก็ มีบุคคลหนึ่งวิ่งเข้า มาในสถานที่สอนหนังสือแล้วก็บอกว่า มีช้างตัวใหญ่เข้ามาที่เมืองมะดีนะห์ ใครอยากไปดูช้างบ้างเพราะว่ามะดีนะห์นี่ไม่ใช่ที่ถิ่นของช้างที่จะมา ก็ปรากฏว่าขณะลูกศิษย์พอได้ยินอย่างนั้นก็ออกไปดูช้าง เหลือลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับที่ชื่อ อัลไลซี ยายาบินยายาอัลไลซีก็เหลือ ท่านยายาคนเดียวซึ่งหลังจากนั้นท่านยายาก็เป็นอุลามะใหญ่นะครับ อิหม่ามมาลิกก็เลยถามท่านยายาบินยายาอัลไลซีว่าเอ้าท่านไม่ไปดูช้างเหรอ ท่านเคยเห็นช้างเหรอ บอกไม่เคยเห็น อ้าวแล้วทำไมไม่ไปดูล่ะเพราะว่ามะดีนะห์นี่ โอกาสที่ช้างจะเข้ามาที่เมืองมะดีนะห์นั่นยากมาก ในขณะที่ลูกศิษย์คนอื่นวิ่งไปหมดแล้วไปดูแล้วเหลือท่าน ยายาบินยายาอัลไลซีคนเดียว ก็ปรากฏว่า ท่านยายาตอบว่า ผมมาที่มะดีนะห์เพื่อที่จะมาเรียนกับท่านอิหม่ามมาลิก ผมมามะดีนะห์ไม่ใช่มาดูช้าง เป็นไงอ่ะ เห็นไหม พวกเรารู้ไหมว่าโอกาสที่เราจะมานั่งฟังศาสนาไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ นี่คือเรื่องที่อัลลอฮ์กำหนดให้เรา